โชว์ นี่ที่ไปหามาได้พี่น้องจ๋ามันหลายหลาย เอาเบิ่งเห็ดดินเห็ดดินนี่ ป้าที่เบิ่งเห็ดดิน มันดอก หวานหวานนี่สิเอาไปให้หมู่นี่เห็ดนี่เอาไปให้เพิ่นเบิ่งนี่ นี่ เห็ดนี่สิไปให้เพิ่นอันแกงพี่น้อง มันขานี่โอ้ยมึงแน่ ที่ไปหาหมู่บ้านสะอ่อนมึงแน่ใดเดี๋ยวสิไปอีก ก่อนก่อนที่เพิ่นสิไหว้เนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่โอ้ยคักหลายงามงาม ป้าสิเอานี่ออกจักหน่อยเนาะ จักหน่อย เอาอันนี้ขยับไปจักหน่อย หาเห็ดแล้วสำบายใจพี่น้องเนาะ เข้าป่าสำบายใจอืม ป้าจะให้เบิ่งอันขานี่เด้อใส่ล่ะแม่อันนี้ เนี่ยใหญ่หลายอันนี้อวบเลย อวบ อยากฮู้อันอัน เนื้อเพิ่นเป็นจั่งใดเดี๋ยวป้าสิแกะให้เบิ่งเด้อนี่ เนื้อเป็นสีเด้อพี่น้อง หอมหอมกิน อืมหอมกิน หอมจ้ะ ว้ายหลายคักพี่น้อง เพิ่นออกเสร็จแล้วป้าบ่ได้ไป อาทิตย์หนึ่งเทิงๆนั่นเออเพิ่นออกมา ฟ้าวไปเก็บเดี๋ยวบ่ทันฝรั่งฝรั่งเขาก็ไปเก็บพี่น้องเพราะว่าป่ามันอยู่บ่ไกลจากบ้านเออ เก็บง่าย สนุกเพลิดเพลินเนาะจ้ะเนาะอืม เป็นจั่งใดกันเนาะพี่น้องเอ้ย อืม เฮ็ดยูตอก YouTube เฮาพอได้เงินใช้กันบ่ <laughs> ตาสงสาร โอ้ยพี่น้องเฮาเนาะสู้กันคักเฮ็ดกันคักโลก ออนไลน์หาเงินเนาะพี่น้องอืมเอาใจซอยกันเนาะจ้ะเนาะ อืมร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อร่างกายแข็งแรง ป้าก็สิอัน ล้างเห็ดเก็บเห็ดได้บาดนี้ เอาไว้ฝากหมู่เพิ่นนำกินก็กินบ่เบิดดอกแต่ว่าสิเก็บนั่นล่ะพี่น้อง เก็บเอาไว้ เพราะว่าไปซื้อตามอันห้างตามหยังนะโอ้ยแพงเด้อพี่น้องแพงหลาย อืมเบิดนี่คือสิหลาย เป็นยี่สิบยูโรนะเบิดเนี่ย หลายกว่านั้นอีกอืมแพง แพงจ้ะเบิ่งเบิ่งดอกเนี่ยสะอ่อนเนาะ สะอ่อนเห็ดแหมพู้นน่ะป๊าดขาเพิ่น อืมขาโชคดีที่ไปมื้อนี้นะเออที่ไป มื้ออื่นก็สิไปเฮ็ดงานไปเปิดร้านพี่น้องก็สิบ่ได้เข้าป่า อืมก็สิอาศัยว่ามื้อนี้เนาะอืม ฝนสิตกเด้อมื้ออื่นมื้อ อาทิตย์หน้านี่ฝนตกพี่น้องแฉะเลยแหละทีนี้แฉะ แฉะเข้าป่าบ่ม่วนแล้วบัดนี้คันฝนตกอืม ฝนตกก็ดี ธรรมชาติสิได้มีน้ำมีหยังเนาะจ้ะเนาะ มันแห้ง อืม น้ำน้อย อืม ต้นหมอกต้นไม้เพิ่นก็ต้องการน้ำ อันนี้เกิดอยู่พุ่นน่ะ แฝด อันนี้แฝด <laughs> แฝด หาม่วนคัก ได้หลายเติบเห็นบ่นี่ได้หลายคัก โอ้ย พี่น้องจ๋า อืม อืม อ่ะ อืม เห็ดอันนี้ ปึ๊บ เห็ดอันนี้กรอบ นี่ เห็ดเผิ่งขาแดงนี่กรอบแซ่บ แซ่บเด้อพี่น้อง อันเห็ดอันนี้ อืม แต่ต้มน้ำมันออกก่อน น้ำมันสิออกดำดำ อืม โอ้ย อืม อืม โอ้ย ดอกตุ๊กตุ๊กติ๊กติ๊ก อืม อันนี้ตัดขา เห็ดอันนี้มันหอม มันสิอยากสิมีหนอนเด้อพี่น้องเด้อ อืม ตัดมันมีหนอนนี่นี่ อืม มันกินน่ะ โอ้ย มีหนอนตัวนี้ อืม หนอนกินแล้วนี่ อืม อันนี้บ่ทันกินนี่ อืม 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 ไป ปึ๊บ อืม เก็บสามรอบล่ะ ก็บ่พ้อหมู่อีกคนหนึ่งพอจะได้ฝากไปให้เพิ่น อืม แน่ โอ้ย ดอกเนาะ จุปิจิ ละพี่น้อง ป้าพรกราบขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจ คลิปนี้ป้าพรก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ